ัวนี้เห็นผลจริงไม่จบตานะจ๊ะแม่จา๋าร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียวอันนี้ค่ะ30วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินไปเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เตยจะมาเผยเคล็ดลับผิวที่เรียกได้ว่าเป็นความมหศัศจรรย์ของการดูแลผิวเลยค่ะรับรองว่าเคล็ดลับนี้ทุกคนต้องชอบไปบอกเลยเป็นวิธีการดูแลผิวหนะ้าที่เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องทําอย่างอื่นแล้วค่ะแทบไม่ต้องงอคลินิกเลยค่ะทําตามเตยรับรองถูกใจแน่นอนแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ หลายคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ้ากระสิวหรือแม้กระทั่งเตยเองนะด้วยความที่เราเป็นแอร์โฮสเตกก็ต้องเจอมลภาวะต่างๆแม้ว่าจะเป็นลมแดดโอ้โ oh ห <c oughs> หน้าพังกันไปข้างหนึ่ง <c oughs> แต่วันนี้ค่ะด้วยชุด Miracle of You Skin Set ทำให้ผิวหน้าของเตยดีมากๆเลยแทบไม่ต้องงอคลินิกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวัตกรรมสารสกัดปลอดภัยไร้สารตกค้างใช้ชุดนี้รับรองว่าปัญหาเรื่องฝ้าของคุณจะเห็นผลลัพธ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเซตนี้นะคะเขาจะมาดูแลตั้งแต่การแก้ปัญหาดูแลแล้วก็ป้องกันในเรื่องของฝ้าแล้วก็การยกกระชับใบหน้าด้วยนะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะใครที่ยังลังเลยอยู่ว่าเอะฉันจะซื้อดีหรือเปล่ามาฟังค่ะตัวนี้นะสําหรับเตยนะเตยชอบมากเตยมองว่าเซตเนี้ค่ะ มันคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆเลยเพราะว่ามันดูแลผิวตั้งแต่ในช่วงของการคลีนล้างหน้าบำรุงป้องกันแล้วก็ดูแลฟื้นฟูนะคะเรียกได้ว่าตั้งแต่ตื่นจนถึงลบหน้าบำรุงก่อนนอนเลยค่ะแล้วจะบอกว่าในเรื่องของคุณภาพนะคะโอ้โหเกินราคาไปมากๆเลยตัวนี้เห็นผลจริงไม่จกตานะจ๊ะแม่จา๋า ร้อยเข้าพันเข้าเลยทีเดียวเพราะว่าสารสกัดแต่ละตัวนะคะธรรมาชาติเกรดพรีเมียมนะคะเราคัดแต่สิ่งดีๆมาทั้งนั้นปลอดภัยร้อเซค่ะไม่มีสารอันตรายไม่มีสารสกค้างอย่างแน่นอนค่ะมั่นใจได้เลยนอกจากความสบายใจในการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะสําหรับเตยเตยชอบมากๆคืออะไรรู้ปะ ของแถมค่ะ,ะ <S <S เขามีของแถมมาให้เราทุกเดือนเลยนะโปรปังๆเลยจ้าแม่จ๋าโอ้โหแถมยังมีผู้ช่วยส่วนตัวได้นะคะ <S <S เรียกได้ว,ว่าให้คำปรึกษาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ <S 1> <S 1> อันนี้ค่ะ30วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินไปเลยนะคะ <S <S ทุกคนขายอย่างที่บอกนะคะว่าเซตเนี้ยคุ้มสุดคุ้มจริงๆค่ะราคาปกติอยู่ที่16,950บาทก็ว่าคุ้มมากๆแล้วนะคะแต่ว่าภา,ายในปีใหม่นี้นะคะเราจัดโปรไปเลยสุดๆเหลือ 13, 0 0 0 560บาทค่ะท้านั้ยังไม่พอนะคะทุกคนคะ่ะนอกจากนี้เรายังจัดของแถมไปให้จุกๆเลยค่ะรับปีใหม่กันไปเลยนะคะนี่ได้ตัวนี้ไปเลยนะคะ Nano v i t a n i n g Soft GP4G ไซส์จริงเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะเอาตัวนี้ไปใช้นะคะขนาดคิวๆน่า,นานซซรักน่ารัก Nano Moisturizer Cream GP4G ค่ะขนาด12กรัมแล้วก็ขวัญใจของหลายๆคนค่ะเอาไปเลยค่ะ3แผ่นค่ะกับ Piggo G Booster Mask ทุกคนขาทั้งหมดนี้ค่ะราคาเอาเฉพาะของแถมนะ3,000กับอีก20บาทแล้วทุกคนโอ้โหทั้งลดทั้งแถมแบบนี้รีบหน่อยนะคะก่อนจะสิ้นปีต้องจัดแล้วค่ะจะได้สวยรับปีใหม่กันทุกท่านเลยนะคะแต่ที่ปังสุดยอดไปมากกว่าน,นั้นนะคะสำหรับตัวแทนจำหน่ายลาชูเล่ค่ะซื้อเซตนี้เซตเดียวสามารถเปิดแฟนไชส์ได้เลยค่ะเอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามปรึกษาปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวฝ้ากระต่างๆปรึกษาได้หมดเลยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ